สวัสดีครับผมนายโอเย่นะครับ ตอนนี้ก็ เรามาหาของกินแถวชายหาดชะอำนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรกินเลยครับ มากับมอมีนมุงมิงครับ คุณมีน ดูสิครับ ตอนนี้คุณมีหิวข้าวไหมครับ ดูหน้านะครับ หิวข้าวไหมครับ โอ้โห จะกิน จะกิน จะกินสับปะรดนะครับ สับปะรด โอ้โห อดอยากมากนะครับ โอ้ย สับปะรดร่วง สับปะรดใครไม่รู้ ไหนคุณลองจับกินดิอาปาก อ่างับใส่ปาก ตอนนี้เขาหิวมากครับ ตอนนี้คุณมีตังค์กี่บาทครับ ฮะ ไม่มีตังค์เลยนะครับ ไป หาตังค์ตกกันครับ แถวชายหาดชะอำครับ ยากจนเหลือเกิน เป็นบรรยากาศชะอำยามค่ำคืนนะครับ นี่ก็ แหว มีเซเว่นนะครับ แต่ไม่มีตังค์ครับ เดี๋ยวเราจะเดินหาตังค์ตกตามชายหาดนะครับ คุณมีนนะครับ หิวโซมาก เพราะว่า ทำไมถึงปวดท้องครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> ตายแล้วครับเด็กคนนี้ แล้ว come on เดี๋ยวพายุสึนามิมา ใกล้ถึงแล้ว นิดเดียว อันนี้เขาประกวดเครื่องเสียงรถยนต์กันอยู่นะครับ ตอนนี้ เมื่อกี้เหมือนอะไรหล่น มีน
ถ้าเกิดเป็นข้าวผัดอะ
เอาอะไรโชว์ของจะเอาอะไร
เอาไข่เจียวกี่บาท
ไข่เจียวนะ
เจียวสอง
สอง
หมูนะ
ครับ ตรงผ้าใบนี่เขานั่งกินได้ปะ เสียตังค์ปะ ถ้าไปนั่งตรงไม่มีไม่น่าจะว่านะนั่งแบบ
หน้า ลีลา แหมอยู่เพชรมานานนะ ไม่แล้ว เตียงเช้งเตียงมา
อยู่กี่ปีอะ
โห
เห็นรดน้ำต้นไม้ให้แม่ยังไม่ถึงปีเลย
แหมสมัยก่อนกับสมัยนี้ก็มันย้อนอดีตไง
สวัสดีเพื่อนนะ
ย้อนอดีตไปไปมาๆมันก็อย่างว่าแหละเขาจำเราแบบ แก
มือสั่นเลย
ที่ของแอดก็ไม่เจอ ของ ลูกเขาก็ไม่เจอมันทิ้งเตียงกันสองนั้น แค่ว่าพ่อพาพ่อมามั้งแค่ว่าตรงนี้มานะ มานั่งเล่นมานั่งเล่น
ที่ไหนงงบนจุดชมวิวมีให้นั่ง
แล้วไปนั่งตรงไหนล่ะ
ชมวิวที่นั่ง
เจ็ดสิบบาทครับ
ตอนนี้นะครับก็มีเตียงผ้าใบให้เปิดให้นั่งกินได้แต่ว่าต้องเสียตังค่าเช่าเราไม่มีตังค์ซื้อนะครับ
ช้อนอยู่ช้อนเดียว
ก็เลย เราไม่มีตังค์ซื้อเตียงผ้าใบนะครับ ก็เลยต้องมานั่งยืนกินนะครับโต๊ะที่เขาเก็บไว้ตามชายหาดนะครับ โอ้โห น่าอนาถมากแล้วครับอ่าคุณมีนครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคุณมีนตอนกินกันนะครับ คุณมีนสั่งข้าวไข่เจียวปูนะครับเฮ้ยปูหมดไข่เจียวกุ้งนะครับไข่เจียวกุ้งนะครับอ่าราคา สี่สิบบาทนะครับ แพงมากแล้วกำลังโรยซอสอยู่นะครับ ซอสพริกนะครับ
เฮ้ยซอสพริกเหรอ
อืม โรยซอสพริกนะครับ อ่าคุณกินคำหนึ่งก่อนผมจะได้กินมั่งอ่ะ อ่าเร็วใส่ปาก เตียงผ้าใบนะครับอืดมาก คุณมีนกำลังจะกินนะครับจากความหิวโหยที่หาข้าวมานาน กำลังจะซัดเป็นคำแรกแล้ว อ้ามอาปากอาปากโอ้โหอาปากอาปาก จากการที่อดอยากนะครับมานาน ขอซัดอีกสักหนึ่งที อ่าต่อไปต่อไปเป็นของผมนะครับ ไข่เจียวเจียวหมูสับ สามสิบบาท ลูกเดียวโอเคไปกินกันเถอะ เอาอีกคำหนึ่งไหม ยื่นมาให้กล้องหน่อยครับตักแล้วยื่นมาให้กล้องนะครับ อ่า ตักแล้วยื่นให้กล้องนะครับ อ่าซัดใส่ปาก อดอยากมาจากไหนก็ไม่รู้โอ้ เดี๋ยวผมขอรับประทานก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ซัดหมดเรียบแล้วครับไข่เจียวหมูสับนะครับของผมนะครับไม่เหลือแล้วคุณมิ้นใกล้จะหมดแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ฝนเริ่มชักจะปล่อยๆลงมาแล้วนะครับหยดมาแล้วเราจะต้องเดินทางไปหาที่หลบก่อนนะครับไม่งั้นเปียกแน่นอนนะครับโอ้โหโตใหญ่ครับเดี๋ยวฝนมาแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ครับไปก่อนนะครับวันนี้มาหาข้าวไข่เจียวกินครับที่ชายทะเลนะครับเป็นไม่รู้ว่าบ้าหรือเปล่าครับ โอเคไปก่อนครับฝนตกแล้วครับบ๊ายบายโอ้เย่ ยังกินไม่เลิกครับ